ปินเลย
เห็นคนแล้วง่วงปั๊บเลยวะ
เออ ใครมาครับ ใครมา ใครมาครับ
เอา
สวัสดีครับแล้ว ใครมานั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมน่ะ
ไปทักว่าจังไดครับว่าจังไดครับดูดูดู โอ้ยทักทายทุกคนเลยนะคะที่มาบ้านนะคะเฮ้ยดูดูดู โอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนิ่ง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 เอ้ยเอ้ยหยุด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 
มากอดพ่อเปามากอดแล้ว จะขั้นนี้อย่างเนาะมิงเนาะ
เอ้ย
เอา เอา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเห็นเห็นบ่เสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะ นี่มิงตามพ่อเสมไปแล้วพ่อเสม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหน
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูดูค่ะแม่แม่วิ่งตามพ่อเสมนะคะ
ไป
อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย
เฮ้ย อยากไปหาพี่ปีแล้วนี่
เอออยากไปหาพี่ปีพี่ปีสิมาตอนไหนเนี่ยมาว่าเล่นกับผมเดินแล้ว
เรื่องนี้แลนหนีบ่หอนรถแล้ว ไป
เอ้ยดูดูดู มาเร็วมาเร็วพี่เออพ่อเสมไม่ได้พาพี่ปีมา พ่อเสมขี่รถมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นั่นรถเขามาแล้วเห็นไหมนั่น หาแม่หาแม่
ไปแล้วไปแล้วพูดแล้ว พูดนะสู้สู้แล้วสู้
พี่ตู้พี่ตู้ ไปหาเรื่องพี่ตู้แล้วใช่ไหมนี่เฮ้อ
ถอย หายสี่แล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยนายใจ
เอาอ้อยไปให้แม่กินด้วยเร็ว
มามาถือมาให้แม่กินเลย
ให้แม่กินด้วยเร็ว
ถอย
ไปเล่นกองดินใหม่เร็วฉลองเร็วฉลองเร็ว เดี๋ยวยืนกินอ้อยก่อนครับเติมพลังก่อนผมจะไปเล่นนะคะ
ไปพูดไปกินพูด มามาเขาหง มาเขาหง มาสิ เอา มา
พ่อเปาไปเล่นแล้วนั่นน่ะพ่อเปาไปเล่นดินมิ่งแล้ว เอาว่ามี แตนเด้อจ้า น่ะแตนล่ามอ่ะ
เอ๊ะ
นั่นดิ
เอ๊ะไม่ได้พอกินอยู่เนี่ย
นั่นแหม
เอ๊ะ ไม่เห็นไหมอ่ะ
พี่แหมว่าเห็นเหรอ
เนี่ย เนี่ย
เห็นหรือยังนี่
เนี่ย
เอามองไม่เห็นเหรอ
ใส่
นี่
เป็นห้างอะนะ
เออ
ห้างนกตัวนั้น
เอาเหรอ <laughs> นิ่งไปแล้วคุณนะลูกชายเจ้า
โอ้ยห้างนกกับมาห้าง
แม่นอยู่บอก คอยกันนึกว่าแต่ห้างแตน
บอก
เอาเหรอ
ห้างนก
รังนกค่ะคุณแม่ รังนกนะคะนี่ดูดูดู มันเหมือนนะคะนี่มองไกลๆโอ้ไม่เห็นหรอก นี่ รังนกค่ะรังนก <laughs> โอ้ยน่ะ
เจอโบกก่อนวะ ต้องโบกเก้บ้านมันก่อน
มันไม่ใช่ความเดี๋ยวเขาจะเอา
เนี่ย
โอ้โหกินอ้อนอ้อยฟินเลยนะคะ
ไปเล่นอยู่แล้ว สองเนี่ย
ยืนกินอ้อยนะคะฟินฟินเลย
เห็นคนแล้วง่วงปั๊บได้ปะ
เออ ใครมาครับใครมา
ไปเลย
ใครมาครับ
เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วใครมานั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา สวัสดีครับเพื่อน ทำไมเนี่ย
ไปทักทายเลยนะคะ
ครับ คือแลนด์มาไป เห็นคนแล้วมันแรงขาหลังกับพ่อครับขาหลังบอกครับผม
อืม ได้ยินเสียงก็เดินมาเลยนะคะ
เออ
พ่อสิงห์มาหยังครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอา
พ่อสิงห์มาทำอะไรครับ
หาคนเล่นน้ำเลยนี่ยิ่งบอกอุ้ยผมยิ่งก็มาเล่นน้ำดวนเหรอครับ
เฮ้ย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  มาเร็ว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 
บ่ยอมไปเลยนี่ ไปเนี่ย
ไปเล่นกองทรายแล้วเล่นกองดิน
ไปเล่นกองดินบนแม่ เอา เหี้ย
ตามตาม
โอ้ย
บ่เคยเห็นหน้าเห็นตากันจักเทื่อสิว่า
แม่กระโดด
บ่บ่พบกันโดนแล้วมิงว่า เฮ้ยเฮ้ยดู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 
เอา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  เดี๋ยววุ้น แจ้งพ่อ
ถามจะถามว่าโอ้โอ้
ไปแล้วระวัง
ลบนะ
ระวังเก็บเล่น ไป
มาหยังครับมาหยังพ่อสิงห์มาหยังครับ
ไป ไป ไป
แปดโมงมีคนไป สิบโมงมีสร้างไป แม่ลูกเนาะ
เข้าตรงหก เจ็ดแปดเก้าวันจันทร์ วันจันทร์ หกศุกร์ เจ็ดแปดเก้าวันจันทร์ ไปอีกแล้วไปอ้อยเอาไปกินไม่กินเนี่ย
มาหยังครับพ่อสิงห์นี่มาหยัง ผมอยากหูเนาะผมอยากไปทักทายเลยมิ่งว่า
ไปเฮ็ดจังไดนี่คนคนแปดโมงไปก่อน
นี่เขา เขา
กินอ้อยฟินๆก่อนนะครับ โอ้ย <laughs> อุ้ยดูดูดูอุ้ย <laughs> รถสิบรถรถขนดินมานะคะ
บอกเพื่อนว่าบ้านนั้น
รถขนดินมาค่ะ
ร้านมันนี่ โอ้ คุณ อันนี้ครับ
มาจังไดครับมาจังไดครับดูดูดู โอ้ยทักทายทุกคนเลยนะคะที่มาบ้านนะคะเฮ้ยดูดูดู โอ้ยโอ้ย
ระวังเจ้าระวัง โอ้ยหนอ เรียนหัวซักหัวขวบไปช่วยสมมติเสียลม เฮ้ย
อุ้ยปุ่นน่ะเบิงเบิงเพิ่นหักไว้ไหม
เออ เดี๋ยวไป อุ้ยบึง
<laughs> เอามาโยกมาโยกมาโยกเสารูดเสาเหรอมิ่งจะรูดเสาเดี๋ยวผมสิรูดเสาชอบพอเป๋ายามันยุงผม
ฮัก เฮ้ย เฮ้ย ฮัก พอกันลงยางจะหนีได้ตั้งเทียกันได้
<laughs> ผมจะรูดเสาโชว์แล้ว
เอ้ย
ดือดือดือจึง
หลุดหรือเสียบนี่แท่งได้นี่แบบนี้
ดือดือดึงดือจึง
ถอย
ไปดีกว่าเสาโยกแล้วมิ่งบอก
โหมันไม่โยกนะมันหลุดเลยนี่
เอาออกเถอะเอาไว้ทำไม
เอาออกไม่ได้มันลึกมันต้องขุด
เหรอ ว่ามันสิดึงออกเลยเหรอวังหัน
คนออก
โอ้ยเนาะ
นี่คนออกก็สิมาฝังหมองนี้ละนี่มันสิแล่นเขา
ขั้ว
เสาไฟกูนี่
ร้อยเรียนผมขั้วแล้ว ครั้งนี้เลย
ไปแล้วเปา ตื่นตื่นว่าเปา ตกใจว่าเปาว่าเปาเรียนนั้นยังนี่วะ
วิ่งมาผู้ใดเปิดเลย
เออ
วิ่งกันเรียนเลยตัวโอ้ถอย
พ่อเปาเปิดทำไม
เฮ้ย
ตกใจพ่อเปาวิ่ง
เอานี่แม่
ก็เลยวิ่งต่อนะคะโอ้ยเนาะ
เอาไปถัดกินมาได้แม่
เอาไปกินมื้อแรกนะวิ่ง
เลือกกินแต่ลำเสียบ เลือกกินแต่ลำเสียบ
เออ
หมดแล้ว
เอาไปให้แม่กินด้วย
ไป
เร็ว
ไป มือแรงมันไม่กินดิ
เอาให้แม่กินด้วยกินคนเดียวเลยมิ่งอ่ะ
เอาให้แล้วหลายลำแล้ว
เออ
แม่ก็ตกมัน
คุณแม่ก็ได้กินหลายลำแล้วนะคะ
คนละครึ่ง พ่อเอากินอีกกรอบนอกนุ่มใน
ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ
เหนื่อย
ที่คอยเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ
เหนื่อยจับสั่ง
ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะคลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
พ่อไปย่ำไหน พ่อไปย่ำ